ไหนฉันขอตรวจหน่อยซิว่าเป็นรองเท้าปลอมหรือเปล่านี่โอ้โหของปลอมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอากลับคืนไปเลยฉันไม่เอาหรอกโอ้โหของปลอมมามาขายได้ยังไงวะเนี่ยโอเคธนบัตรมาดูกันนะฮะวิธีสังเกตก็คือเอาขึ้นข้างบนให้แสงมันส่องอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นของแท้แน่นอนนะคะโอเคมาเก็บไปเลยโอเคใบที่สามเอ้ยใบที่สองเลย <laughs> มาดูกันอุ้ยไม่มีรอยอะไรเลยนะโอเคของแท้ฉันเอาโอเคเดี๋ยวฉันจะให้ทิปนายด้วยแม่งนิสัยดีจัง เอาละฮะมากล่องแงะกล่องอึบ เอามาจำนำก็ต้องมาให้พ่อค้าแม่ค้ามางัดเหนื่อยไหมเนี่ย <laughs> โอ้โล่นี่คือโล่นะฮะมาขูดกันดูปืดอืดโอ้โห มีรูปขี้ด้วยอ่ะน่าจะเป็นของเด็กเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหเป็นอ่าของเด็กเล่นของปลอมไม่เอาอ่ะโอ้โหเอากลับคืนไปเลยไม่เอา ไม้เบสบอลดูดิโอ้โหย้อมแมวชัดๆเลยนะเนี่ยโอ้โหของปลอมแม่งเอากลับคืนไปเลยไม่เอาไปขายใครก็ไปนี่มาเหรียญอนายกัดดิเออเหรียญอันนี้แข็งใช้ได้ของจริง เหรียญอันที่สองมาดูดินายกัดอึ๊บโอ้โหช็อกโกแลต <laughs> เอาช็อกโกแลตมาขายนี่อันที่สามอานี่ของแท้ฉันเอาโอเครู้เรื่องเพื่อนเอาละมา การ์ดในตำนานโอ้โหอันนี้หายากนะมีแสงวิบวับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โอ้เอาฉันเอาฉันเอามาใบที่สองโอ้โหใบนี้ยิ่งหายากมากกว่าเดิมวิบวับเหมือนกันโอเคของแท้นายนี่สุดยอดจริงๆเอาของแท้มาขาย มาเส้นทองอันนี้โอ้โหสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงมาจุ่มสารเคมีดูนะฮะว่ามันเป็นของแท้ไหมถ้าของปลอมมันจะละลายไม่ละลายด้วยโอเคฉันเอาอันเนี้ยอ่ะมาห้อยคอทรานส์ฟอร์เมอร์นะฮะมา จุ่มน้ำไปเลยดูดิว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมถ้าเป็นของปลอมก็จะปาใส่หน้านายไปเลยของปลอมมันละลายแล้วมันเป็นสีดำเอากลับคืนไปเลยนะเนี่ยนายนี่ขี้โกงจริงๆเลยนะนี่นิสัยไม่ดีมามาทดลองว่าดาบของแท้ไหมฟันโอ้โหเยลลี่ยังค่ะโอ้โหเอามีดฟันเยลลี่ดาบพังของปลอมจัดๆอ่ะฮะมามาสแกนดูนะฮะว่าอันนี้มันพังหรือไม่พังโอ้โห มันมีหนูวิ่งอยู่ในนั้น <laughs> หนูออกกำลังกายอยู่ในนั้นเอามือไปจับมาเลยละกันดูดิว่ามันแบบว่ามันเป็นหนูจริงๆไหมมาดูกันนะฮะปึ๊บโอ้โหเป็นหนูจริงๆด้วยเอากลับคืนไปเลยโอ้โห นิสัยไม่ดีเอาเฮ้ยกดผิดเอาไปกดเอาเฉยเลยกดผิดอะไรวะมามาตรวจดูการ์ดว่าใบไหนใช้ได้ไม่ได้มาอันนี้อ้าวกดไม่ติดโอ้โห มากดติดอีกรอบหนึ่งโอ้ยแดงเถือกเลยใช้ไม่ได้ไม่เอาใบที่สองมาดูกันนะฮะว่าใช้ได้หรือไม่ปึ๊บอ่าใช้ไม่ได้ ใบที่สามและความหวังสุดท้ายโอเคอันนี้ใช้ได้ฉันเอาเอาแล้วมาแห่ทำไมฮะดูเดี๋ยวจับลงตำรวจเลยมาอันนี้อืมรองเท้าโอเค แต่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับรองเท้าใบนี้สักเท่าไหร่ดูชงดูเชือกโอเคน่าจะของแท้แหละมาส่องดูอะส่องดูด้านบนของแท้แหละแต่ว่าแต่ว่าฉันไม่เอาอะ <laughs> มันไม่ถูกใจมันไม่สวยไม่เอาเว้ย มามาตรวจคนดูโอเคมีรายชื่อตามป้ายโอเคมาเอาคนที่สองอ่ะดูอ่ามีรายชื่ออยู่รายชื่ออยู่เอ้ยเดี๋ยวนะไอคนใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่มันคุ้นๆไหมโอ้โหโกงมึงโกงมึงไปเลยมาแห่ทำไมล่ะโอ้โหจะจับส่งตำรวจอีกรอบหนึ่งเลย มาคัดแยกรองเท้าเอาสีเหลืองเอาไปรีไซเคิลทำไมอะสีเหลืองมันไม่มีไม่ดีตรงไหนวะสีเหลืองไม่ดีตรงไหนทำไมจะต้องทิ้งด้วยโอ้โหไม่เข้าใจสิบสามอันมาเก้าและสิบอีกสามคู่อีกอีกสามข้างสิไม่ใช่สามคู่ใส่ไปปุ๊บโอเค แล้วสีแดงมันขายออกแต่สีแดงเหรอวะ อ่ามาเหรียญอ่ะคืออะไรอ๋อให้ใส่รหัสเช็ครหัสดูนะคะว่าของแท้ของปลอมมากดเลยหนึ่งสองแล้วก็สามแอนแล้วก็สี่ห้าหกจิ้งจกฟักไส้ไม่ใช่ <laughs> มาโอ้โหของปลอมใส่รหัสไม่ได้นี่เอากลับคืนไปเลยนะนี่ไปทางไหนเข้าทางนั้นเออไม่ใช่ดิออกทางนั้นมา คืออะไรวะจิ้มต้องเอาเข็มจิ้มใช่ไหมอ่ะอันไหนดีวะซ้ายขวาอ่ะขวาเลยกันจิ้มไปจึ๊บโอ้ไม่ไม่ตรงตามรูปไม่เอานะฮะกดไม่เอา no ไปเลยโอเคผ่านภารกิจอันนี้คืออะไรโอ้ยทำไมมีหมวกมีแว่นมีหนวดอ๋อจะต้องเอาออกนะฮะเอาให้เหมือนแบบว่ารูปเล็กอะเอาทำให้เหมือนรูปใบเล็กโอเคเรียบร้อยเนี่ยคือแอบงงอยู่นะคืออะไร โอ้ยมา มานี่นายไปซื้อที่สำเพ็งมาหรือเปล่าเนี่ยโอ่งในตำนานนะฮะมาเช็คดูโอ้โหมาโอเคอยู่ นี่ดูดิอ่าอ่าโอเคอยู่นี่ของแท้แน่นอนไม่ต้องกลัวโอเคฉันเอาของแท้ แล้วมาเช็คเพชรกันหน่อยมาตึ๊ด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 อ่า ตรงนี้ของแท้ เช็คตรงนี้อือของแท้ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้ตึ๊ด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 อ่าโอเคมาเช็คครั้งสุดท้ายปึ๊บอ้าวของปลอมเฮ้ยนี่นายเอาของเก๊มาให้ฉันเหรอฮะโทรแจ้งตำรวจดิพนักงานโอ้โหกลับกลับไปเลยกลับไปเลยโอ้โหขี้โกงอ่าตำรวจคนนี้นะฮะต้องการกุญแจรถไหนเช็คก่อนว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าตำรวจเก๊นะแหมปลอมตัวมาปลอมตัวมาหรือเปล่าอุอุแอะปลอมแอะเป็ดของแท้หรือเปล่าถ้าเป็ดของแท้จะต้องร้องแก๊กแกวกโอ้ไม่ร้องแก๊กแกวกของปลอมนะฮะเช็คยศดูดูดิบนหมวกอะโอ้โหของปลอมไปเลยไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้ตำรวจปลอมตำรวจตัวขี้หมา อ่ามาเช็คกันดูว่าเป็นของแท้ของปลอมตืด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 โอ้ยอันนี้ของแท้เอาฉันเอาใส่โหลไปเลยมาโอ้โหอันนี้สีม่วงสวยงามเลยนะฮะมาเช็คดูเช็คดูปึ๊บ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 อ่าของแท้ฉันเอาจ้าโอเค thank you very พ่อหนุ่มโอ้คนนี้เอาอะไรมาจำนำครับเออคืออะไรอะดูดเอาแม่เหล็กดูดนะฮะมันคืออะไรก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นเหล็กเหรอใช่ไหมโอเคใส่ไปปึ๊บ มันคืออะไรก็ยังงงๆอยู่นะฮะมันคืออะไรเมล็ดแตงโมหรือเปล่า <laughs> มันเหมือนเมล็ดแตงโมนะ เออใส่ไปข้างบนอีกต้องต้องไปดูดข้างบนด้วยใช่ไหมอ่ะโอเคดูดให้หมดเลยนะฮะปึ๊บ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 อ่ะอีกอันเอ้าเหลืออันเดียวก็ดูดไปไม่ได้เออมันเสียเวลาไหมอ่ะเออเออมันเสียเวลานะจ๊ะมาดูดดูดอันบนด้วยปึ๊บอืมฉันคิดว่ามันมีพิรุธฉันไม่เอาจ้านี่เอากลับคืนไปเลย เอาล่ะช่วงประมูลสินค้าคนนี้ประมูลมาสองร้อยห้าสิบฉันว่ามันน้อยไปนะสองร้อยเก้าสิบมันก็ยังไม่รวยพอสามร้อยแปดสิบโอเคฉันเอาฉันว่ารวยแล้วล่ะ